งานปิดทองฝังลูกนิมิตวัดป่าเทพเนรมิต วันที่ 31 ถึง 20 31 มกราถึง กุมภานะครับ
ก็นั่งลงเบื้องหน้าองค์พระพุทธปฏิมา กำหนดจิตก่อนว่าบัดนี้ องค์พระศาสดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรา แม้จะเสด็จเข้าสู่พระปรินิพพานไปนานแล้ว แต่บารมีของพระพุทธองค์ยังทรงอยู่เราก็กำหนดในใจว่าบัดนี้องค์พระศาสดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราได้ประทับอยู่เบื้องหน้าแล้ว กำหนดจิตอย่างนี้แล้วก้มกราบพระลงไป พ่อแม่พี่น้อง ผู้ทรงเกียรติทุกท่านก็จะเกิดความสุขพร้อม เกิดความสุขทุกครั้งที่ได้นั่งกราบพระ ท่านก็จะกลายเป็นคนดีในทันทีทันใด แม้จะกลายเป็นคนดีในชั่วขณะได้ก้มกราบพระก็ถือว่าดีแล้ว หลังจากนั้นก็กราบเรียนเชิญท่าน ได้อธิษฐานบุญกตัญญูตา นั่นก็คือพวงเงินโพทอง ที่พ่อแม่พี่น้องได้ประคองอยู่ในมือนั้น บัณฑิตแต่โบราณได้กล่าวไว้ว่า เปรียบประดุจดังบิดรมารดาของเรา โพเงินนั้นเปรียบเสมือนคุณพ่อ ประทานโทษโพเงินเปรียบเสมือนคุณแม่ โพทองนั้นเปรียบเสมือนคุณพ่อ ท่านจะทำบุญเท่าไหร่นี้หนอก็อยู่ที่ศรัทธาของท่าน โดยเอาแบงค์เสียบไว้ ครูบาอาจารย์ได้กล่าวไว้ว่า ได้เสียบใบแบงค์ได้แต่งใบบุญให้กับผู้มีพระคุณทั้งสองบุญนี้ขอทำให้กับคุณแม่ บุญนี้ขอดูแลคุณพ่อ ด้วยเหตุว่าท่านทั้งสองนี้หนอเป็นผู้มีพระคุณที่ยิ่งใหญ่ของเรา เพราะชีวิตนี้ท่านก็ให้มาสะพายบาทหนึ่งชุดชุดละ ไม่ทราบว่าหนอเดี๋ยวผมจะสอบถามกรรมการได้กำหนดไว้แล้วหรือยังโดยปกติทั่วไปนั้นก็จะกำหนดไว้ที่ชุดละ100ทางวัดก็จะมอบผ้ายันคลุมลูกนิมิตให้กับท่านหนึ่งผืนในการนี้นะครับทุกจุดกองบุญหากแม้พ่อแม่พี่น้องผู้ใจบุญนั้นได้ร่วมบุญ100 บาทแล้ววัดจะมอบวัตถุมงคลอันล้ำค่าให้กับทุกๆท่าน1ชิ้น1ชุดนะครับเนาะ พูดถึงเรื่อง การบวชนาคนั้นต่อไป ก็แลที่
ของศาสนาอุโบสถทุกอุโบสถนะครับที่
ทั้งหลายเนาะ ก็ ในช่วงเช้าก็
ได้ ร่วมด้วยช่วยกันบริจาคผ้า
ก็จะขออธิบายเรื่องมองดู
ร้อนตามกำลังศรัทธา
ไปก่อน
จนกระทั่งสำเร็จเป็นอุโบสถหลังใหญ่
ส่วนการบำเพ็ญศีลของคณะญาติธรรมทุกท่านก็จงอาศัยความชำนาญที่ได้ทำมาแล้ว
พร้อม ที่จะ ใช้เป็นสถานที่บูชาใจรับประกอบการประกอบสังฆกรรม
หลายโบสถ์แล้วเนาะ ก็ได้ทำตามเพิ่มเติมนะครับ
ซึ่ง ในช่วง
ท่านไปอยู่ที่ไหน
ตั้งแต่วันที่ 31 มกราคมจนถึงวันที่ 23 กุมภานั้น
ใดก็ เหมือนเดิมอย่างนั้น ครับ ทำอะไรก็ได้เนาะแต่ตามใจ
ในช่วงเทศกาล
นะครับ
ฉลอง
ในเบื้องต้นให้ทุกท่านนั้นนั่งสมาธิก่อน
ครบรอบอุโบสถหนึ่งหลังและโอกาสทำบุญของญาติโยมสาธุชน
แล้วไปนั่งไหว้พระเนาะองค์พระพุทธปฏิมาคือพระพุทธรูปนั่นแหละตัวแบบของพระพุทธเจ้า
ของอาจารย์ หอ ศาลา พิธีกรรมสถานและวัดใหญ่ได้ ร่วมบำเพ็ญกุศลบุญงาน
นั่งหนาองค์นั้นเนาะโดยมีความเคารพผู้นั้นบูชาพระพุทธบูชาพระธรรมดอกไม้บูชาพระสงฆ์
สร้างเสริมบารมีมีบารมี ภาวนาบารมีให้ บังเกิดขึ้น ในชีวิตของทุกท่านทุกคนโดยเฉพาะงานปิดทอง
แล้วก็นำไปปักณที่จุดกำหนดปักธูปเทียนนะครับเนาะเพื่อความเป็นระเบียบในเบื้องต้น
ลูกนิมิตปิดทองหลังใหญ่ นะครับเป็น โอกาสสำคัญ
เนาะต่อมาคนโตพ่อแม่พี่น้องเดินไป
มีพระพิธี ในการ พิธีการ ซึ่ง นั้นก็ เริ่ม พิธีถึง นะครับ กิจกรรมปิดทองฝังลูกนิมิตหรือว่า
ไม่ครับ
กิจกรรมบุญใหญ่ของวัดป่าเทพเนรมิตแห่งนี้ ครับ เมื่อกล่าวถึง ศาลา
ครับเนาะเสร็จแล้ว
คู่อุโบสถ นะครับ
ต่อมานะครับก็ขอให้
ซึ่งเป็น เรียกว่าเป็นสถานที่
ท่านนั้น นำสามีได้นั่นเนาะเอาเลยมาอีกหน่อย
ในช่วง ที่มีช่วงเวลาที่
เนี่ยลูกทิศใต้ก็บอกว่าพระมหาสารีบุตรอยู่ทิศทักษิณเนี่ย
ญาติโยมสาธุชนได้ เดินทางมา ร่วม ในการ
ท่านก็เคยได้ยินว่าอัครสาวกฝ่ายขวานี่แหละเป็นผู้ทรงปัญญาเลิศล้ำรองจากองค์พระศาสดาเท่านั้น
ทำบุญตักบาตร คู่ชีวิต ได้ ทั้ง
เขาอุปมาอุปไมยไว้หลายอย่างก็บอกตื่นเช้าขึ้นมาอัครสาวกฝ่ายขวาพระมหาสารีบุตรนี้แหละลืมตาขึ้นมาเห็นต้นไม้ก็รู้ได้ในทันทีว่าต้นไม้ต้นนี้มีกี่ใบมีใบอ่อนกี่ใบมี ใบแก่กี่ใบนั่นปานนั้นปัญญาขององค์ท่านเนาะ
ดินสองนะครับ
นั่นและใครก็ตามอยากจะมีปัญญาเลื่อนล้ำเหมือนพระมหาสารีบุตรโนนไปยกพระคัมภีร์อธิษฐานบารมีพระไตรปิฎกเนาะอยู่รอบโบสถ์นั่นแหละท่านเล่าย่อๆพอเข้าใจแค่นี้ก่อนเนาะ เอาต่อไปนั่นเดินทางต่อไปพระ อุบาลี ทิศหรดีพระอุบาลีนี้เป็นพระที่เร่งเป็นพระเจ้าระเบียบเนาะใครก็ตามมีลูกมีหลานอันนี้ไม่ว่าใครนะครับเนาะก็บอกว่ามีลูกมีหลานไม่อยากจะให้กระโดดกระเดกกระเด้งหน้ากระลอยหลังเนาะจะพูดอะไรก็ไม่ฟังจะสั่งอะไรก็ไม่เชื่อเลย แสนที่จะทำยังไงเนาะโอ้อธิษฐ บารมีกับพระอุบาลีลูกนิมิตลูกที่ห้าท่านเป็นพระ ผู้ที่ได้รับยกย่องจากองค์พระศาสดาว่าเป็นพระเจ้าระเบียบนะเป็นอย่างนั้น เอาเลยต่อมาทิศตะวันตก นะ ลูกที่หกพอดีทิศตะวันตกลูกที่หกเป็นพระอานนท์เป็นพระภิกษุเป็นพระที่อยู่ใกล้ชิดองค์พระศาสดา
ขอเวลาประมาณครึ่งชั่วโมง เราจะได้เข้าสู่พิธีการในการ เจริญพุทธมนต์นะครับการ สมโภชฉลองศาลาและฉลองพระพุทธโสธร องค์พระประธาน ในศาลาการประเรียนหลังนี้หรือว่า วิหารหลังนี้นะครับก็แล้วแต่จะเรียก ถ้าจะพูดใน สถานที่ที่ท่าน หลังนี้ท่านตั้งอยู่ข้างอุโบสถว่าเป็น วิหารนะหรือว่าจะเรียกศาลาก็ แล้วแต่ เรียกได้ทั้งนั้นนะครับแต่ถือได้ว่าเป็นสถานที่ อันสำคัญเกิดขึ้นโดยพลังศรัทธา ของทุกท่านทุกคนนะครับ โดยเฉพาะท่านผู้เป็นต้นบุญสะพานบุญ ต้นศรัทธาคือท่านเจ้าคุณพระศรีวิสารคุณได้นำพาญาติโยม ผู้ที่มีความพร้อมมีความศรัทธาเป็นเจ้าภาพนะครับ โดยเฉพาะครอบครัวจึงขจรกิจ อันมีคุณวิชาดาลือโสพลนะครับและครอบครัวจึงขจรกิจ รวมไปถึงท่านผู้เป็นเจ้าภาพ องค์หลวงพ่อพระพุทธโสธรจำลอง พระประธานหน้าตัก50 นิ้ว นะครับซึ่งเป็น พระประธานในศาลาหลังนี้โดยคุณอรุพงศ์อรัญญการนนท์นะครับพร้อมด้วยญาติธรรมท่านสาธุชน ทุกท่านทุกคน
บอกหลานบอกหลานต้อง
ท่านกล่าวว่าศรัทธาปฏิฐายานโรสปัญโยอันศรัทธาความเชื่อเมื่อตั้งมั่น
ต่อไปก็ลูก
บุญอนันต์ล้ำค่ามหาศาล
ก็เป็นพระราหุลกุมารเป็นพระขยันเลิกเรียนท่านเอ
ย่อมสำเร็จประโยชน์รุ่งโรจน์นานเป็นสายทานสะพานบุญหนุนนำใจ
๋ยนะ เขาบอกว่าใครก็ตามอยากมีลูกมีหลานขยันเรียนจบปริญญาตรีปริญญาโทเป็นคนโก้ของสังคมจบปริญญาเอกให้เขาได้ชมว่าเป็นด็อกเตอร์นั่น
กับบัดนี้ พระเดชพระคุณองค์ประธานสงฆ์นะครับ พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระธรรมวชิรเมธาจารย์ ท่านเจ้าคณะภาค 455 ธรรมยุทธ
ก็พึ่งบารมีพระราหุลเนาะ
รักษาการ เจ้าวาดวัดสมนัสวิหารนะครับพระอารามหลวง
นั่นอธิษฐานครบพอดี9 ลูกถูกวิธีก
องค์การมหาเถรส็มาคม
แลระหว่างปิดทองนี้
ได้เมตตาเดินทางมาถึงแล้ว
ก็จะเห็นกองบุญรอบโบสถ์เขาตั้งเอาไว้เลย
หวังว่าจะถวาย นมัสการถวายการ
เห็นพระประจำวันตั้งแต่วันอาทิตย์กำลังวันหกเอาไม่ยกไม่กล่าวละ
ต้อนรับพระเดชพระคุณ ด้วยความเคารพนะครับ สำหรับท่านผู้มีเกียรติที่จะร่วมในพิธี
ใครก็ตามทำบุญวันเกิดเคยฉลองกันมาคราวนี้เราจะมาอธิษฐานบุญญา
นะครับโดยเฉพาะภายในศาลาแห่งนี้นะครับสามารถเตรียม
นะทำบุญกับพระวันเกิดของเราสร้างพระวันเกิดสักหนึ่งองค์
เรียนเชิญ เข้ามา นั่งร่วมพิธีได้เลยนะครับวันนี้มี
อานิสงส์มากมาย
ทาง ท่านคณบดีที่เป็นเจ้าภาพอยู่แล้วเจ้าภาพ
ก็บอกบุคคลหนึ่งบุคคลใดได้สร้างพระเอาไว้บุคคลนั้นจะได้รับบุญรูปกาย
หลวงพ่อ วัดระฆังหลวงพ่อโสธร
เกิดชาติหน้าฉันใดรูปกายจะไม่พิการเนาะอันนี้สำคัญนะ
ที่เดินทางมาถึงแล้ว
นั่นแหละจะไม่ประสบอุบัติเหตุเพศภัยให้คุณหมอนั้นไซต้องตัดแข้งตัดขาเราทิ้งไป
ปิดทองฝังลูกนี้ก็มา ไม่ใช่บุญ ที่
นั่น
เราจะหาโอกาส